สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม เสียมืดเหมือนเดิมครับวันนี้ กับงาน ไถแปลงมันทิ้งครับ ก็ออกงานหน้าฝนครับเสียมืดครับ กับงาน ผ่านเจ็ดนะพี่น้องผ่านเจ็ด CMT ครับ วันนี้ก็มากัน2 คันครับกับเสียมืดครับ ทำงานหน้าฝนครับพี่น้อง วันนี้ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับ พี่น้องดูดิ มันนี่ไถทิ้งหมดเลยนะครับเนี่ย ดูดิครับ มันก็โอ้ผมว่างามนะพี่น้อง ดูดิ ดูดิครับ แม่นเบิดเลยพี่น้อง8 ไร่ไถทิ้งเบิดเลยครับ ดูดิครับไถทิ้งหมดเลยครับ ถามผมว่า น่าเสียดายไหมครับผมว่าบอกคำเดียวเลยครับ โคตรเสียดายพี่น้อง อย่าว่าไม่งามนะพี่น้องงามหมดนะครับแถวนี้7-8 ไร่ครับ แต่ว่าไถทิ้งครับ เพื่อไว้ น่าจะปลูกใหม่ครับหรือ อาจจะมี การเกษตรใหม่ครับหรือจะปลูกอันใหม่ครับ ไถทิ้งครับพี่น้องเสียดายมากเลย ออกงานหน้าฝนนะครับดูดิครับเดี๋ยวผมไปเก็บหัวมันให้ดูครับ นี่แหละครับหัวมันครับ นี่แหละครับ ถ้าเป็นบ้านพี่น้องจะขายไหมครับนี่ครับดูดิครับหัว ดูดิครับนี่ก็เป็นหัวแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้าของทำไมถึงไถทิ้งครับ ดูดิผมว่า น่าจะไม่มีหรอกครับ คนไหนที่ไถทิ้งครับน่าจะแต่ว่าแปลงนี้เจ้าของไม่เสียดายครับไถทิ้งครับ ออกงานหน้าฝนกับเสียมืดนะครับวันนี้2 คันครับมาเก็บภาพบรรยากาศให้ FC ทุกท่านได้ดูครับ วันนี้ก็อยู่กับเสียมืดนะครับทำงานหน้าฝนครับ งานหน้าฝนก็มีทำครับ แต่ว่า ไม่กล้ามาคนเดียวครับเสียมืดครับก็เลย เรียกป๋าลอยครับมาทำช่วยครับ วันนี้มากัน2 คันนะครับกับ M6040 ครับ กับหน้างาน ผ่านพวนครับพี่น้องหน้าฝนครับ ก็จะทำลำบากนิดหน่อยครับแต่ว่า ดีกว่า จอดรถไว้บ้านเฉยๆครับ เสียมืดนี่ทำงานฝีมือดีก็มีงานให้ทำต่อเนื่องแบบนี้แหละครับ ดูดิครับ รถก็จะเป๋ไปด้านข้างนะครับเพราะว่า มันเป็น ร่องมันครับ ไถทิ้งครับมันก็เป็นหัวแล้วนะพี่น้อง น่าเสียดายมากครับ เนื้อที่ก็อยู่ที่ประมาณ10 กว่าไร่นี่แหละครับอยู่ประมาณนี้ครับ หรือ10 ไร่นี่แหละครับ วันนี้ก็มาจัดให้ดูครับรอบบ่ายครับพี่น้อง หลังจากเสียมืดก็หยุดงานหลายวันครับ วันนี้ก็จัดให้ดูครับทำงานหน้าฝนครับ ส่วนใหญ่รถแถวบ้านจะได้จอดนะครับแต่ว่าเสียมืดไม่ได้จอดครับ นี่แหละครับมากับป๋าลอยครับพี่น้อง กับ M6040 คันนี้ครับผมเคยถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วนะครับคันนี้ครับ ก็ถูกใจ FC หลายๆท่านครับ นี่แหละครับรถ งวดสุดท้ายนะครับ เลี้ยงงวดเดียวครับพี่น้องงวดสุดท้ายครับจบเลยคันนี้ครับ ส่งมาประมาณ5 ปี จะเข้าปีที่6แล้วครับงวดสุดท้ายครับ M6040 ครับคันนี้ จบเกมแล้วพี่น้อง เสียมืดครับ จบเกมแล้ว นี่แหละครับที่ว่าหน้าฝนอยากมากัน2คันครับเพราะว่าเป็นแบบนี้แหละครับ จบเกมแล้วครับ สำหรับ Ford 640 ตัวแรงของเราครับ จบเกมเลยวันนี้ นี่แหละครับที่มากัน2คันครับ ถ้ามาคนเดียวนี่ เรียบร้อยเลยพี่น้อง ต้องมากัน2คันแบบนี้แหละครับ พ่อได้ซอยกันพี่น้อง นี่แหละครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกได้วันสองวันนี่แหละครับดินก็ จะเหนียวนะพี่น้องดินเหนียวครับ ก็จะไถลำบากแบบนี้แหละครับดูดิครับ จบเกมแล้วครับเสียมืด เมื่อเช้าก็ คูโบต้าคันนี้นะครับ พอตอนนี้ก็เสียมืดครับจบเลย ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน ยิ่งดิ้นยิ่งลงลึกครับไม่ต้องดิ้นครับ โอ้รถหน่อยดันรถใหญ่พี่น้อง ไปปะ รถเล็กดันรถใหญ่ครับพี่น้องน่าจะไม่ไหวครับ รถเล็กดันรถใหญ่ครับ3 ตันครับ4 ตันครับพี่น้อง น้ำหนัก3 ตันครับรวมอุปกรณ์ครับ แต่ว่าคันนี้ ไม่รวมอุปกรณ์หลังครับ4 ตัน 8ครับ หนักเป็นหนักเลยนะพี่น้อง คันนี้640ของเสียมือครับเอ้ยครับ ไหวไหมครับ รถเล็กดันรถใหญ่ครับโอ้โห โอ้ นี่แหละครับทำงานหน้าฝนก็เสี่ยงแบบนี้แล้วพี่น้อง ต้องมากันสองคันแบบนี้ สองคันยังจะไม่ไหวเลยครับ นี่ครับมาสองคนครับโอ้คันนี้ก็ จะเริ่มลำบากแล้วนะพี่น้อง เอาต่อกันเลยพี่น้องเอาสลิงคล้องแล้วครับ เตรียมตัวครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นได้แบบสบายครับ ไม่ยากพี่น้องไม่ยาก บ่ตอนนั้นไม่มีดานานบ่ค่อยมีแห้งนะ
ดึงง่ายแล้ววะ
<laughs> ขึ้นง่ายๆครับตอนดึงครับ ก็ถือว่า ไม่ลำบากครับ เกือบงานเข้าแล้วครับ น่วมหมดแล้วนะครับแถวนี้ น่วมหมดแล้ว มาชมกันต่อเลยพี่น้อง ที่ผ่านมาก็ติดลมครับ ก็ขึ้นไม่ยากสักเท่าไหร่ครับ ไถทับเลยครับ นี่แหละครับงานหน้าฝนก็อันตรายแบบนี้แหละครับ ไปลุยกันต่อพี่น้อง ทำงานรอบค่ำครับ นี่ครับ เกือบดึงกันไม่ขึ้นครับ ก็พอดี ขึ้นง่ายอยู่ครับไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่เอาสลิงมาดึงกันขึ้นครับ นึกว่าจะยากก็ถือว่าไม่ยากครับผ่านมาด้วยดีครับ ชมกันต่อครับ กับงานผันพวนครับ ของเสียมืดเหมือนเดิมครับ ลุยกันยาวๆครับคลิปนี้ M6040 นี่ก็ถือว่าเป็นรถที่พิมพ์นิยมครับพี่น้อง พิมพ์นิยมก็ถือว่า เป็นรถตลาดอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่คนเรียกใช้บริการเยอะครับ นี่ครับผ่านใบ26ครับพี่น้อง แต่ก่อนเป็นผ่าน ใบ24ผมนึกว่าก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผ่านใบ24แล้วครับ แต่ว่าคันนี้ลากใบ26ก็ไหวอยู่นะครับ ก็ถือว่าแรงดีอยู่นะครับ สำหรับรถ เข้าปีที่6ครับพี่น้อง มาลุยกันต่อพี่น้อง หลังจากติดลมแล้วก็ บ่เสียหัวปานใดพี่น้อง เพราะว่าขึ้นง่ายอยู่ครับ ทำงานหน้าฝนก็ แบบนี้แหละครับที่เสียมืดกลัวครับ ก็เลยเรียกกันมา2 คันครับ กลัวจะติดลมแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับ มีงานให้ทำทุกวันครับ สำหรับตัวแรงของเราครับ6640ขนาด90แรงม้านะครับ ทำงานดีมีงานให้ทำทุกวันครับ อยู่กันยาวๆครับพี่น้องคลิปนี้ ก็จะ มองเขากับเขาพี่น้องมองว่าเขากับว่าเขา หน้าฝนครับไม่ต้องไปซีเรียสครับ ตรงไหนไถได้ก็ไถเขาลึกครับตรงไหนไถไม่ได้ก็ นิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่า หญ้าครับพี่น้องหญ้ามัน จะหนาแล้วพี่น้องเยอะนะครับ ดูดิครับ นี่แหละครับลุยงาน แพ็คคู่เป็นงานแรกนะครับสำหรับ2 คันนี้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เห็นแต่เสียมืดก็ไปกับรถเพลาเดียวครับ แต่ว่ารถเพลาเดียวลงไม่ได้ครับ ก็เลยเรียกใช้บริการ เสียร้อยมาแทนครับ โอ้ผ่านไป26เข้าดีนะพี่น้อง ดูดิพี่น้องสาดดีนะครับ หญ้ารกๆก็ เข้าดีครับ